สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พันธิพานะคะ ขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูก จะนำเสนอที่ดินติดคอนกรีต มีน้ำประปา มีไฟฟ้าเรียบร้อย หันหน้าที่ดิน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ถ้วนค่ะ อยู่บ้านแปะ หมู่สาม ตำบลพะงาด อำเภอขามสะแกแสงนะคะ ห่างตัวอำเภอขามสะแกแสงเพียงสี่กมเท่านั้นเองค่ะ รับชมได้เลยนะคะ ราคานี้รับรอง เอฟ ซี ถูกใจแน่เลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ คือหน้ากล้องก็คือทางไปตัวอำเภอขามสะแกแสงนะคะ ปกติเดิมตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้านขามสะแกแสงนะคะ แต่ปัจจุบันก็คือเป็นบ้านแปะหมู่สาม ตำบลพะงาด อำเภอขามสะแกแสงนะคะ อ่า หน้าแปลงของเราเป็นถนนคอนกรีตนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ อ่า แล้วก็มีเสาไฟนะคะ นี่ ไฟขยายเขตนะคะ ไฟแรงต่ำเนาะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อ่ะ ด้านนี้ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านในก็เป็นหมู่บ้านค่ะ ที่ของเราคือแปลงนี้เดิมๆเลย อ่ะ เป็นพื้นที่เกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดๆนะคะ หนึ่งไร่ถ้วนนะคะ หลักเขตชัดเจนค่ะ อ่ะ คือเสาปูนนี่คือเขต แล้วก็ด้านในสองด้านก็จะมีหมุดซ้ายหมุดขวา มีเสาปูนแนบหมุดนะคะ ที่แปลงนี้ปลูกอ้อยนะคะ เจ้าของเก่าเขาปลูกอ้อยนะคะ แต่ปัจจุบันไม่ได้ปลูกแล้ว ไม่ได้ทำการเกษตรแล้วค่ะ ก็จะเลย ก็เลยจะรกๆหน่อยนะคะ อ่า ต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณ น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ สามารถถือไปโอนได้เลยนะคะ ที่สำนักงานนะคะ ที่ดินอำเภอขามสะแกแสงค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่า คือทั้งหมดทั้งมวลในกล้องนะคะ ที่เป็นรอยตัดอ้อยเนี่ยค่ะ ที่เขียวๆคือเป็นทิวเขียวๆคือสุดแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินของเราหน้ากว้างประมาณไม่เกิน สามสิบ เมตรนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ แปลงที่ดินของเราสวยมาก หนึ่งไร่ถ้วนนะคะ เปิดมาที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ต่อรองได้นะคะ โฉนดคุดแดงนสสี่จราคานี้พร้อมออกค่าโอนภาษีในที่ดินให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ ถือเงินมาแล้วก็เสร็จทีเดียวเลยค่ะ ไม่มีอะไรจ่ายเพิ่มเลย สี่แสนสามหมื่น ราคาต่อรองได้นะคะ แปลงที่ดินของเราติดถนนคอนกรีตทางหลวงสาธารณประโยชน์นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงข้ามที่ก็จะเป็นที่นานะคะ ที่นาในหมู่บ้านค่ะ คือจะเป็นหมู่บ้านเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ อากาศดีมาก ทักหาเลยนะคะ พันนิพาแววโคกสูงค่ะ ขายที่ดินนครราชสีมานะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ โทรได้เลยนะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ พัดถ่ายด้านหน้าแปลงให้ดูนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้พัดขอจบแค่นี้นะคะ โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด ค่ะ ที่ดินหนึ่งไร่ถ้วนนะคะ อยู่บ้านแปะหมู่สาม ตำบลพะงาด อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะคะ โทรเลยค่ะ ที่สวยมากค่ะ ทักเลยนะคะ คลิปนี้พัดขอจบไว้แค่นี้นะคะ โทรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ